สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกายแล้วก็เบบี้เกนนะคลิปนี้นะคะ
ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่กะตะธานี
ธานีภูเก็ตบีชรีสอร์ทเหมือนเดิมค่ะ
ภูเก็ต คลิปที่แล้วพาไปดูโรงแรมห้องของเล่นแล้วทีนี้วันนี้ทำอะไรฮะ
ว่ายน้ำ
จะพาไปตะลุยสวนน้ำเด็กค่ะ
ว่ายน้ำนะคะ นั่งรถ buggy ไปเลยที่นี่ใหญ่มาก <laughs> เดินเหนื่อย ไป จริงๆหน้าห้องเราก็มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเล่นของเด็กก่อน
ใช่
โอเคนะ เบบี้วันนี้ไหวเปล่า
ไหว
ฮะ
ไหว
<laughs> เดี๋ยวไปดูโซนที่เป็น Family หน่อยหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะมี kids club กับสระว่ายน้ำเด็กนะคะ ที่นี่เขามีสระถึง5สระเลยนะฮะ
เยอะมาก คือก็กระจายไปหลายๆจุด
<laughs> โอ้แบบใหญ่มากอ่ะ
อันนี้ก็สระวะ
ไม่ใช่อันนี้ลงไม่ได้ อันนี้ลงไม่ได้ อันนี้ลงไม่ได้ เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน ไปตรงนู้นก่อน โอ้นี่ถึงแล้วค่ะ โอ้ตรงนี้สระตรงนี้นะคะ เป็น แบบ โอ้สนุกมากเลยค่ะ
โอ้ยสบายมากเลย
เบบี้เป็นไง ฮะ
ฟ้าตรงนี้สปา
ส ปานวดเหรอโอ้ โอ้ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยอ่ะ โอ้ยกายมาแล้ว
ดูเฮียกาย
โอ้โห มีน้ำกระจายขึ้นมาหน่อยๆด้วย วู้
อะไรนะโอ้ย
มา โอ้ ลาดมาพอดี
กายผม
1 2 3
มีแม่น้อง
เม่นน้อยเบบี้เล่นมะเนี่ยเบบี้เกนเหรอโอ้แปมแปมโอ้ โอ้แปมแปมตรงนี้นะฮะเด็กโตจะทำอะไรให้ดู ตรงนี้นะฮะ ต้องระวังมันสาดลงมานะโอ้ขึ้นตะไคร่ก็ได้เหรอ โอ้ โอ้โหไปอุโมงค์เหรอ
ใช่
น้องเกดไปอุโมงค์ให้หน่อยไป
แกกายลงท่าดีๆใช่ไหมหมูสามชั้นลงสไลเดอร์
โอ้โห สนุกจริงๆเลยสนุกไหมกาย
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว สนุกมาก โอ้ยน้ำก็สาดลงมา เย็นกายไปนั่งให้มันสาดลงมาใส่หัวเลยสิมาแล้วมาแล้ว กายหลบทำไม
ไม่ได้หลบกระเด็น
อะ กระเด็น สนุกอ่ะสนุก
ตรงนี้เวลาถังเทลงมานี่มีอากัปกิริยามีขากระดิกกระดิกนิดนึง
ฮะ ร้องไห้ไงเลยอย่า อ๋อเหรอกลัวเหรอ
ไม่กลัวไม่กลัวแต่ว่ามีกระดิกกระดิกนิดนึง
ไปแล้ว
ว้า
ง
วรอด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 
ง ไปสไลเดอร์กันดูหน่อยได้ไหม
ไปเลยไปเกตคนละข้างกับป๊าป๊าป๊าระวังหัวนะ
เป็นไงหน้าตา
น้าดำมาเฉยๆลมบ่อจอยนี่โอ้โหเป็นน้ำน้ำน้ำอันนี้ถ้าให้เบบี้เกนนั่งได้เหรอป๊าป๊า
กลัวไหม โอ้ สไลเดอร์
ไม่ได้
สไลเดอร์เด็ก
ตูดไม่ผ่าน
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
นั่งรอนั่งแบบรับน้ำไปอย่างนั้นแหละ
น้ำไหลอ้อยๆโอ้ยไปสไลเดอร์ท่อลงมากับมาม่าดีกว่าไหมมันลื่นไหม
โอ้โห สนุก สนุก สไลเดอร์มืดนิดนึง
แม่แอนจะไปสไลเดอร์ที่เป็นแบบว่าอุโมงค์ลงมา
มา
เฮ้ย เกดบอกว่าไม่เร็ว ไม่อยากจะเชื่อเกดเกดโกหกว่ะ เฮ้ย คือตอนลงมาเร็วนิดนึงแต่ว่าพอมาเจอน้ำมันก็เลยชะลอไม่ได้แบบปรึ๊ดยาวไปอะไรเงี้ย
เร็วมา
ก็ไม่มาก
เขาบอกว่าให้เบบี้เกนอะไปสไลด์อันที่มืดมืด เดี๋ยวเราก็จะไปสไลด์อันนี้นะ
ตรงกลางอ่ะไม่
ร้องไห้เปล่าอ่ะ
ว้า
โอ้เจเจเข้ามา
คือตรงนี้น้ำมันเยอะป๊าป๊ามันก็เลยชะลอ
อ๋อมันเลยช้า เอาเหรอ
เอาอีกไหม
โอ้ Baby Shark เหรอโอ
เบบี้ชอบมากเลย
้ ตอนนี้นะฮะเรามาเล่นสนามเปตองค่ะ เปตองเล่นยังไงคะเกสค่ะ
เราจะต้องโยนไปใกล้ลูกสีเขียวตรงนั้น
อ๋อเล็กๆกันนะ เกสเราเป็นคนเริ่มก่อนอ่ะ1 2 3เริ่ม โอ้โอ้โอ้โห โอ้โหชนเลยอ่ะต่อมากายครับกายโอ้โหเลยอ่ะ เลยโอ้ใกล้เคียงมากนะโอ้โห โอ้โหชนเลย เบาๆหน่อยสิเบาๆหน่อยฮะ ก็เป็นความสนุกสนานของเด็กๆเล่นเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็โยนกันไปเฮ้ยเบาๆเบาๆกายเบาๆโอ้โห และอย่างที่บอกฮะที่นี่นะโอ้โหสระว่ายน้ำเขาเยอะจริงๆอันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่บริเวณตรงกลางๆนะนี่โหสระนี่ใหญ่ยาวไปนู่นเลยฮะ นี่โคนัทบาร์เนี่ยจะเป็นบาร์เครื่องดื่ม นี่บาร์เครื่องดื่มนะฮะ Baby Shark ไปลงน้ำก่อนไป
ไปลงไหน
นี่ลงนี่ไปกัน
ไปเลยไปเลย
โอ้เนี่ยค่ะทะเลนะฮะวันนี้เขาติดธงแดงอ่ะตอนแรกเรามีโปรแกรมจะไปคายักใส่นะฮะ คริสตัลคายักแต่ว่าวันนี้ติดธงแดง ขาวสะอาดมากเลย
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปเล่นชิงช้ากันนะอยากเล่น
อยากเล่นชิงช้าเหรอเราเบบี้เกนเบบี้เกน <laughs> ยังไม่ทางเลยไปแล้วลงก่อนเลย
ทีดิ้นดิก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 เลย
ยังต้องรอคำสั่งนิดนึงดิฮะรอคำสั่งอ่ะ
อ่ะน้องเกดถือ
เบบี้เกนเบบี้เกน
เดี๋ยวนะถ่ายป๊าป๊าถ่ายป๊าป๊า
ฮะ
เขาไม่ถึงก็ไม่ถึงแอนเขา
เอาเหรอ
เออ
ไม่ถึง
ดูหมามาดูนะมันลงไปมุดจริง
เบบี้โอ้ย อันนี้กระโดดตุ้มเลยเหรอโอ้
151
แล้วมันสูงเท่าไหร่อ่ะ
152
ไม่ใช่สระสูงเท่าไหร่สระลึกเท่าไหร่
นี่ 152 ไง
152
อ่ะทำไมต้อง152ด้วย
ก็มัน152เขาเขียนไว้
ตลกดีนะ150ก็150
เนี่ย
เขาบอก152มามีปัญหาว่าหรอ
ก็ไม่เชื่อไงตอนแรกนึกว่าพูดความสูงเกต
152จริงๆเขาเขียนไว้
อันนี้เราเพิ่งเห็นว่าสระที่น้องเกดน้องกายลงเมื่อกี้เป็น adult pool นะคะทุกคนย้ายไปตรงนู้นหมดแล้วเดี๋ยวแม่แอนเดินตามไปก่อน
ไม่ฟังคำสั่งแล้วเดี๋ยวนี้
น้องเกณฑ์ไม่ฟังคำสั่งเหรออันนี้เราย้ายมาตรงนี้นะคะที่ที่แบบว่าเงียบหน่อย
ไม่ฟังคำสั่งเลย นี่อันนี้เป็นสระเด็กของเรา
มีแค่เรา
โอ้เล่นหินนะ
สระตรงนี้เนี่ยอยู่บริเวณหน้าห้องอาหารเช้าที่เราทานกันนะคะป๊าป๊า
อืม ใช่
เฮ้ย
ใช่ เด็กคนนี้มีความสุขค่ะ
ยิกกิ๊กยิกยิก ใช่
เวลาส่งไปเรียนว่ายน้ำจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุข
หน้าแบบ
เวลาไปเรียน <laughs> แต่ถ้ามาเที่ยวเองอ่ะโอ้โห
โอ้โชว์สเต็ปเต็มที่เลย
โอ้โหมีความสุขมากเลยเวลาว่ายน้ำอ่ะ hold on hold on
<laughs> ถ้ามาว่ายน้ำเองนะ ให้ทำอะไรทำทุกอย่าง
hold on hold on
แล้วก็ให้อะไรนะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะให้แบบสไลด์ลงมาเนาะก็ลงก่อนจังหวะอยู่ที่นู่นนั่งค้าง
เดี๋ยวเราจะพาไปน้องเกณฑ์ไปทะเลด้วย <laughs> ดูจะร้องไห้ไหม
<laughs> จะดีเหรอป๊าป๊า
มันต้องมาบ่อยๆ <laughs> จะได้ชิน
<laughs> จะดีเหรอตอนนั้นไปตอนอายุเท่าไหร่นะ
ไปทะเล ไปทะเล
ออกโควิดอ่ะกี่เดือนนะ
ก็กี่เดือนนะ
เดือน7
ก็มีประมาณ7 เดือนนะ
ครึ่ง 6 เดือน
6 เดือน7เดือน <laughs> ก็ตอนนี้โตแล้วไงก็เลยกลัว
ตอนนั้นยังไม่กลัวเลย <laughs> ตอนนี้มีความคิดความอ่านแล้ว
เมื่อกี้ ตอนนั้นยังงงๆยังแบบเด็กๆอยู่
ตอนนี้นี่เหยียบหญ้าก็ไม่เอาเหยียบทรายก็อีแย่แย่
เขาเป็นกลไกค่ะกลัวกลัวบนหัว Inside Out อ่ะทำงานอ่ะ
กลัว กลัว <laughs> จริงเปล่ากลัวกลัว เล่นน้ำแล้วนะคะเราก็ขอเติมพลังหน่อยนี่เราสั่งปอเปี๊ยะผักมานะคะแล้วก็นี่เป็นเครื่องดื่มนะคะแบบนอนแอลกอฮอล์แล้วก็มีน้ำมะพร้าวให้เบบี้แกนโอ้โหกินไปนะ ชมวิวทะเลไปสุดยอดเลย กลัวเหรอโลก
ปรับตัวก่อนให้นั่งก่อนไม่เร่งนะ
ดูหน้าเดือดูหน้า
ดูหน้าแบบเจอคลื่นแรงเสียงดัง <laughs> ทรายยังไม่ยอมเหยียบเลย
เกาะเลยใช่ไหมจากนั่ง <laughs>
ทรายยังไม่ยอมเหยียบเลย
ไม่ต้อง โอ้
<laughs>
ไหนเป็นไร
ไม่ อาบาบา
เป็นไร
<laughs> ไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบนั่งลงนั่งลงป้านั่งอยู่นั่งอยู่
<laughs> ไม่ชอบจริงๆนะ
คือคลื่นมันแรงมากอ่ะแต่ว่าอยากไปโดนคลื่นซัดสักรอบนึงอ่ะว่าเป็นยังไงอ่ะ
แรงจริงโอ้มามันแรงมากเลย
เล่นมาไม่เป็นไรหรอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็ว
มาเร็วมาเร็วต่อยมันต่อยมันไป
เกยตื้น
วานเกยตื้นเหรอ
มันนี่มันต่อยมันไม่เป็นไรหรอก โอ้ย
นี่เดินดู ดูป๊าป๊าทำอะไร ป๊าป๊ากับเฮียกายทำอะไร
จะบอกว่าคลื่นที่นี่มันมากเลยอ่ะ
ใช่
มามาโอ้ยเลย
โอ้
ฟ้าต่อยมันนะมันกระเด็นฟ้ากระเด็นกลับเลย
รู้ละ
ไม่คือหนูอะ ทรายเขาตา
ใส่เข้าตาเหรอ เอาไปวิเกตล่ะก็ยังมองสงสัยทุกคนสนุกอะไรกัน ป๊าป๊ากระเด็นไปถึงมาม่าเลย โอ้โห โอ้ย มาม่าถอยดีกว่า โอ้ยหนี
มาเร็วมาเร็ว ไว้สู้กัน ไม่ต้องกลัวหรอก มาเล่นกันเร็ว อาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ มาดูน้องเกดน้องกายไม่ยอมเลิกไม่ยอมลา ทำอะไรอยู่เหรอเด็กๆขุดทำอะไร ขุดอะไรอ่ะ เจออะไรไหม เจออะไรไหม
ไม่เจอ
<laughs>
ไม่ได้จะขุดหาของฟ้า
นี่พวกเราต้องขึ้นแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องไปกินดินเนอร์กัน
ไม่
ไม่ ต้องขึ้นแล้ว <laughs> อ่ะสนุกจังเลยเนาะสนุกไหมเด็กๆฮะสนุกไหม
สนุก สนุก
สนุกเหรอใครอยากมาแบบนี้นะก็มาได้ที่ Katathani Phuket Beach Resort นะคะจังหวัดภูเก็ตนะนี่หาดกะตะน้อยนี่มันสุดยอดไปเลย วันนี้ลาไปก่อนดีกว่าเบสเกสบ๊ายบายลูกกาย
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย